ไม่รู้จริงอย่าพูดไปเรื่อย เบียร์เดอะวอยซ์เอือมระอา ถูกชาวเน็ตแซะปมแฟนเก่า เรียกว่า move on จากความสัมพันธ์รักครั้งเก่าไปเนิ่นนานแล้วสำหรับนักร้องสาวแซ่บเบียร์เดอะวอยซ์ซึ่งกำลังมีข่าว ว่าซุ่มปลูกต้นรักครั้งใหม่กับนักร้องแรปเปอร์ชื่อดัง อย่างท็อปอยู่แต่งานนี้ไม่วายมีชาวเน็ตที่ไม่รู้จริง เข้ามาคอมเมนต์ถึงประเด็นแฟนเก่าอยู่ไม่เลิก ล่าสุดสาวเบียร์ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวผ่านทางเพจของเธอว่า เรื่องเบียร์กับแฟนเก่านี้จริงๆ คนไม่รู้อะไร ไม่ควรพิมพ์ไปเรื่อย ถ้าฟังมาจากคนอื่นอีกที ก็ช่วยคิดกันหน่อยนะคะ เรื่องมันจบไปนานแล้ว เราต่างฝ่ายก็ต่างขอโทษกันไปนานแล้ว เบียร์กล้าพูดนะว่าเบียร์เป็นคนทุ่มเทให้กับความรักมากๆ และก็เสียใจมาเยอะมากๆ เบียร์ต้องผ่านอะไรมาบ้าง พวกคุณไม่เคยมานั่งเสียใจกับเบียร์เลยด้วยซ้ำ อดีตเบียร์ไม่อยากกลับไปมองแล้ว อนาคตให้เป็นเรื่องของอนาคต ปัจจุบันมีความสุขดี ทำให้ดีในทุกๆวัน ชีวิตมันแค่นี้ค่ะ ถ้าคนเราไปโฟกัสกับปัจจุบัน และทำให้มันดีที่สุดในปัจจุบันที่เราสามารถจะทำได้ แค่นี้ชีวิตก็แฮปปี้ขึ้นมากแล้วค่ะ หลังจากนั้นเจ้าตัวยังเข้ามาเขียนข้อความไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นอีกว่า ไม่เป็นไรเลยทุกคน เบียร์ไม่ได้เครียดอะไร แต่แค่มันเอือมบ้างกับการกระทำของคนไม่รู้อะไร แต่พิมพ์ไปเรื่อย งานนี้ก็มีชาวเน็ตแห่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับสาวเบียร์กันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ